บทที่ หกร้อยห้าสิบ หลุดพ้นจากปัญหา หมารุ่ยอยู่กระซิบเบาๆหลังจากเดิมพันสัญญา อาจารย์ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเต้าอยู่เลย และผู้ชายคนนี้ก็ดูเหมือนกูรูฉันจะออกจากกับดักของเขาได้อย่างไร สาวน้อยคุณไม่ได้ครอบงำเมื่อคุณสัญญาว่าจะเล่นการพนันเหรอ ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มเขาหยุดชั่วครู่และพูดต่อ สาวน้อยโง่เขลาแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจลัทธิเต๋า แต่ฉันเข้าใจฉันสอนคุณแล้วว่าจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่คุณจะสามารถออกจากกับดักได้สำเร็จ พระเจ้าเจ้านายของฉันคุณมีอะไรหรือเปล่าคนตัวใหญ่เหล่านี้ถูกเรียกว่าบรรพบุรุษของคุณ และดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่เจ้านายที่คุณไม่รู้จัก มารูกล่าวด้วยน้ำเสียงเคารพบูชาอย่างประหลาดใจ ด้วยมิตรภาพที่ยาวนานหลายปีเธอจึงมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับอารมณ์ของคิงมูและรู้ว่าจะโน้มน้าวเขาอย่างไร แน่นอนว่าคิงมูรับฟังคำชื่นชมของเธอและให้ความช่วยเหลือได้ดีมาก โดเมนดาวของเขาดูซับซ้อนแต่จริงๆแล้วถูกสร้างขึ้นตามหลักการของเขาวงกตธรรมดา ในความเป็นจริงในการถอดรหัสเขาวงกตนั้นมันง่ายมากที่จะรวบรวมข้อมูลอย่างต่อเนื่องและวิเคราะห์เพื่ออนุมานแผนที่ ตราบใดที่ยังมีแผนที่ไม่ว่าเขาวงกตจะใหญ่แค่ไหนคุณก็สามารถเดินออกไปได้อย่างง่ายดาย ฉินมู่พูดทันที ภาษาของเขาเรียบง่ายมากแต่เขารู้โดยตรงถึงความหมายแฝงและความลับหลักของกับดักลัทธิเต่านี้ ดวงตาของหมารุ่ยหยูก็สดใสเช่นกัน เธอเข้าใจความคิดที่แตกร้าวในคำพูดของฉินมู่ ในไม่ช้าแม้ว่าเธอจะไม่สามารถบิดเบือนพื้นที่ได้ แต่เธอยังคงสามารถใช้มานาเพื่อดำเนินการเทคนิคการหลบหนีและขนส่งผ่านกลุ่มพระราชวังด้วยความเร็วสูง ตามคำกล่าวของคิงมูเธอยังคงเคลื่อนตัวผ่านกลุ่มพระราชวัง หมู่วังนี้ยิ่งใหญ่กว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์และดวงดาวหากมีเทพและเทพองค์อื่นเข้ามาก็จะไม่มีที่ไปนับประสาอะไรกับการรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มวัง เราใช้พลังเวทมนต์และความเร็วของเธอ และใช้เวลา หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีเต็มในการเดินผ่านทุกส่วนของพระราชวัง อย่างไรก็ตามภายใต้อำนาจของดาวกลุ่มพระราชวังถูกตัดออกเป็นพื้นที่เล็กๆจำนวนมากโดยมีการเปลี่ยนแปลงและจัดระเบียบใหม่อยู่ตลอดเวลา หมารุ่ยยู่พบว่าทุกๆหนึ่งร้อยปีมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในกลุ่มวัง และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบพันปี ในขณะเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ ก็ได้รบกวนภูมิประเทศโดยสิ้นเชิง ด้วยวิธีนี้แม้ว่ามารูจะเดินผ่านกลุ่มพระราชวังและจดภูมิประเทศไว้ มันก็ไร้ประโยชน์เพราะทุกๆพันปีกลุ่มวังจะเปลี่ยนไปภูมิประเทศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง หลังจากรวบรวมข้อมูลเพียงพอมาเป็นเวลา หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีตามวิธีการลับที่คิงมูจิเอามอบให้เขาเธอเริ่มสร้างแผนที่เขาวงกตของกลุ่มพระราชวังผ่านข้อมูล หลังจากนั้นประมาณ สามพัน ปีในที่สุดเธอก็วาดแผนที่เขาวงกตในวัง แต่ตอนนี้กลุ่มวังมีการเปลี่ยนแปลงถึงสามครั้งซึ่งแตกต่างไปจากแผนที่ก่อนมาก ดังนั้นแผนที่นี้ก็เหมือนกับขยะที่อยู่ในมือของผู้อื่น แต่มารุอยู่แตกต่างออกไปตามวิธีการลับที่คิงมูจิเอามอบให้เขาเธอได้ค้นพบกฎที่เปลี่ยนแปลงของรูปแบบที่มีปัญหาของดาวยู เธอเปลี่ยนแผนที่ก่อนหน้านี้สามครั้งในใจตามกฎแห่งการก่อตัวของเต๋าที่ติดอยู่ เนื่องจากเธอมีแผนที่ก่อนหน้านี้ เธอจึงอนุมานได้สามครั้งตามกฎจากนั้นแผนที่หลังหักสามครั้งคือแผนที่กลุ่มเขาวงกตพระราชวังในขณะนี้ หลังจากการซ้อมมารู้ก็เดินออกจากกับดักได้อย่างง่ายดาย เธอหัวเราะสองสามครั้งและพูดด้วยรอยยิ้ม คุณธรรมเทียนซุนได้อย่างไร คุณไม่สามารถใช้เวลาของยูอันฮุยได้มากกว่า สองหมื่น ปี ฉันจะทำลายกับดักดาวยูของคุณตามการพนันคุณไม่เห็นอย่างรวดเร็ว ชีวิตหลังความตายนั้นยอดเยี่ยมมาก ดินแดนดิสที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของฉันถูกทำลายโดยคุณ ฉันจะทำตามที่ฉันพูดในเมื่อฉันสัญญาว่าจะพบคุณฉันจะพบคุณตามธรรมชาติ ฉันอาศัยอยู่ในกลุ่มวังในทิศตะวันออกเฉียงเหนือของ หกสิบ ห้องโถงเก้าเก้าเด็กหญิงเมื่อเชี่ยวชาญกฎแล้วการมาที่ห้องโถงนี้ไม่ใช่เรื่องยาก คุณธรรมเทียนซุนกล่าวด้วยอารมณ์ มารู้พยักหน้าและตอนนี้ดาวยูก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเธอหลังจากที่โมเร่าเทียนซุนพูดพิกัดแล้วเธอก็หาห้องโถงได้อย่างง่ายดาย ไม่นานเธอก็มาถึงห้องโถงและก้าวเข้าไป ห้องโถงนี้สลัวมากแม้ด้วยสายตาของเธอ แต่ก็ยากที่จะมองเห็นด้านในของห้องโถง หลังจากที่เธอเดินเข้าไปในห้องโถงสามลมหายใจ แสงไฟนับพันดวงก็สว่างทั่วทั้งห้องโถงทันที ชั่วขณะหนึ่งทั่วทั้งห้องโถงสว่างไสวเหมือนตอนกลางวัน เมื่อมองดูในส่วนลึกของห้องโถงมีชายชราร่างผอมในชุดขาวนั่งอยู่ ไม่จำเป็นต้องพูดว่าชายชราคนนี้เป็นหนึ่งในเทพแห่งศีลธรรมของไทชิงโดยธรรมชาติ หมาลู่อยู่ก้าวไปสู่ก้าวไทชิงเมื่อเธอเข้ามาใกล้ม่านตาของเธอก็หดตัวลงอย่างเย็นชาและพูดว่าคุณธรรมเทียนซุนมันเป็นหนูที่มองไม่เห็นใช่ไหม บอกลาแต่คุณโกหกฉันด้วยการจุติเป็นมนุษย์ คุณหมาเดินผ่านผู้คนจริงๆและเมื่อมองแอร์วบเดียวเธอก็เห็นว่านี่คืออวตารของฉัน แต่ฉันสัญญาว่าจะเจอผู้หญิงคนนั้นเท่านั้น แต่ฉันไม่ได้บอกว่าเป็นร่างกายหรืออวตาร คุณธรรมเทียนซุนกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณนี่มันหลอกจริงๆชื่อเสียงของเทียนซุนของคุณหายไปแล้วเหรอ หมาลู่อยู่ถามอย่างเย็นชา เธอโกรธมากเธอต้องใช้เวลามากกว่า สองหมื่น ปีในการเล่นการพนันตามสัญญาก่อนที่เธอจะออกมาจากอาณาจักรลัทธิเต๋าที่ติดอยู่เพียงเพื่อตามหาเทพแห่งศีลธรรม พบเขาและเจรจาต่อรองแต่หลังจากที่เธอประสบความสำเร็จในการหลุดพ้นจากปัญหาโมราเทียนซุนก็กลับชาติมาเกิดเพื่อหลอกเธอ คุณธรรมเทียนซุนพูดด้วยรอยยิ้ม เป็นเด็กผู้หญิงที่เข้าใจผิดที่มาพบกัน ชาติมาเห็นคุณและเห็นมันและหญิงสาวก็ต้องการแก่นแท้และเลือดของนักบุญของฉันเสมอ สาวน้อยกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวคุณเอง ความปลอดภัย คุณหมายถึงอะไร คุณไม่คิดว่าคุณจะทำร้ายฉันด้วยอวตารได้ อย่าบอกว่ามันเป็นอวตารนั่นคือคุณอยู่ใกล้ร่างกายใครชนะและแพ้คุณต้องต่อสู้เพื่อ ทราบ เลือกเสียงที่เย็นชา บทที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด หลบหนีและติดตาม ห้าห้าห้า ดาโอเชียนเทียนซุนหัวเราะทันทีหลังจากยิ้มอยู่นานเขาก็แสดงท่าทางดุร้าย ฉันไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับคุณ แคว้นเต๋าในกลุ่มวังแห่งนี้ไม่เพียงแต่มีบทบาทในการดักจับศัตรูเท่านั้น ฟังก์ชันการฆ่าศัตรูของมันฉันกลัวว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กผู้หญิงที่จะดำรงอยู่อย่างหยิ่งยโสมากกว่านักบุญหุ่นหยวนธรรมดา แต่หน้าที่สุดท้ายของมันเรียกว่าการระเบิดตัวเอง ไม่ดี มารูอุทานทันทีเธอเปิดทางหลบหนีที่น่าสะพรึงกลัวทันทีและพุ่งออกไปนอกห้องโถง เขาไม่ใช่อวตารของประมุขสวรรค์แห่งคุณธรรม เขาเพียงแค่มองดูทั้งหมดนี้เบาๆแล้วพูดว่า ไม่ในอาณาจักรดาวคุณไม่สามารถบิดเบือนพื้นที่ได้ และพื้นที่ของกลุ่มพระราชวังมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวคุณจะไม่สามารถบินออกไปตอนตีหนึ่งครึ่งใช้เวลาเพียงสามลมหายใจเท่านั้นที่จะระเบิดกลุ่มวัง หนึ่ง ให้ตายเถอะในฐานะนักบุญร้อยหยวนมันใจร้ายมาก หมารุ่ยยูตะโกนทันทีเธอเข้าใจว่าอาณาจักรแห่งลัทธิเต๋านี้ถูกสร้างขึ้นโดยเทพแห่งศีลธรรมมาหลายร้อยล้านปี พลังงานที่มีอยู่ในเต๋าประเภทนี้ช่างน่ากลัวเกินไป เมื่อถูกระเบิดแม้แต่ฮุนเรสเซนก็ยังตายหรือได้รับบาดเจ็บ แม้ว่ามารูจะสามารถรอดจากการระเบิดได้แต่มันก็เป็นจุดสิ้นสุดของหน้าไม้ที่แข็งแกร่งในตอนนั้น ในเวลานั้นเมื่อร่างของโมราเทียนซุนปรากฏขึ้นเธอสามารถถูกจัดการได้ตามต้องการ ในเวลานั้นโม่บอกว่าเธอกำลังจะรับเลือดของประมุขสวรรค์คุณธรรม ฉันเกรงว่าเธอจะไม่สามารถรับประกันได้ด้วยตัวเอง สอง การอวตารของเทพธิดาคุณธรรมคายคำชั่วร้ายออกมา ไม่ต้องกลัวนะสาวน้อยกอดฉันไว้แล้วเชื่อฉัน ขี้งูใน เอส เอช ไอ เจียนกระซิบ เมื่อฟังเสียงของเขามารู้ก็เหมือนกับการค้นหาฟางเส้นสุดท้าย กำดาบหินทันทีทันใดนั้น เอส เอช ไอ เจียนก็ฉายแสงที่แวววาวพราวราวกับท้องฟ้า เทพธิดาคุณธรรมจุติขึ้นมาพูดต่อไปอย่างเย็นชา สาม ปล่อยให้มันระเบิดเต้าหยูขณะที่ดาวยูถูกระเบิดกลุ่มพระราชวังก็เริ่มระเบิด เอส เอช ไอ เจียนได้ตัดผ่านการปิดล้อมของดาวและในขณะเดียวกันก็ตัดผ่านพื้นที่และเปิดพื้นที่ด้วยเส้นทางเดียวกันในเวลาเดียวกันมารูก็ถูกดาบหินพาเข้าไปในช่องอวกาศ เกือบจะในเวลาเดียวกันดาวยูระเบิดและกลุ่มพระราชวังที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวก็ระเบิดขึ้นในทันทีและเศษซากอาคารก็กระเด็นออกมาฉากเหมือนช่วงสิ้นวันปรากฏขึ้นในสมัยซานชิงชายผู้แข็งแกร่งทั่วซานคิงเตียนสังเกตสถานการณ์ในขณะนี้ หลังจากนั้นประมาณครึ่งวันการระเบิดก็หยุดลงวังขนาดใหญ่ของเทพเจ้าแห่งศีลธรรมเขาได้ดำเนินการอย่างอุตสาหะในโรงฝึกที่จัดไว้เป็นเวลาหลายร้อยล้านปีและถูกทำลายด้วยการระเบิดของเขาเอง ในเวลานี้มารูออกมาจากช่องอวกาศอื่นจริงๆเธอเต็มไปด้วยความโกรธและเริ่มสำรวจพื้นที่โดยรอบแต่ไม่ว่าเธอจะทดสอบอย่างไร เธอก็ไม่พบร่องรอยของพระเจ้าคุณธรรมแม้แต่น้อยคนทรยศเฒ่าปราชญ์ของฮั่นหยวนทำงานแบบนี้จริงๆอย่าให้ข้าจับเจ้าได้หมารุ่ยอยู่พูดพร้อมกับกัดฟัน คิงมูพูดอย่างเย็นชาคนนี้ก็นับทาสดาบของฉันด้วยนี่กำลังฟาดหน้าใครบางคนอย่าตำหนิฉันที่กลั่นแกล้ง ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ฉินมู่อยู่ในดาบหินได้จ้องมองดวงตาของกงล้อหมื่นสวรรค์และกระตุ้นดวงตานี้ด้วยจิตวิญญาณในทันใดนั้นสามวันที่อากาศแจ่มใสและแม้แต่สามสิบสามวันทั้งหมดก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในดวงตาของเขา จริงๆแล้วเขาซ่อนตัวในสมัยนั้นฉันล็อกพิกัดของเขาแล้วตอนนี้คุณกำลังบิดเบือนพื้นที่และกลายเป็นปลาเพื่อตามมาหาเขาฉันสามารถปกปิดสวรรค์และซ่อนเส้นทางของคุณฉินมู่กระซิบ มารูพยักหน้าและเปิดใช้งานศิลปะศักดิ์สิทธิ์ทันทีพื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยวกลายเป็นแม่น้ำสายยาวทันทีและเธอก็กลายเป็นปลาว่ายน้ำในแม่น้ำสายยาวเธอเดินเข้าไปราวกับเดินอยู่ในอวกาศ อย่างไรก็ตามในเวลาไม่กี่วันมารูก็มาจากซันคิงเตียนไปยังหน้าผาอันเงียบสงบในลัสฟูสกายบนหน้าผานี้มีน้ำตกหนาทึบไหลเป็นเวลาสามวัน ทันใดนั้นเธอก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่และระเบิดช่องทางแห่งความเข้าใจมากกว่าแปดร้อยช่องทางทันทีถนนเหล่านี้เชื่อมต่อกันเพื่อปิดพื้นที่ใกล้หน้าผาแม้แต่นักบุญร้อยหยวนก็สามารถทะลุผ่านพื้นที่ที่ถูกบล็อกได้ในเวลาอันสั้น ชายชราร่างผอมในชุดขาวใต้น้ำตกมองดูหมารุ่ยู่โดยไม่คาดคิดเขาถอนหายใจสบายๆดาบหินของหมาชิเป็นสมบัติโดยกำเนิดจริงๆและมีผลเวทมนต์ในการทะลวงผ่านอวกาศฉันหยิ่งผยองและยังไม่ได้นับมันเด็กผู้หญิงสามารถหลบหนีไปพร้อมกับสมบัตินี้ได้ และทักษะที่ซ่อนอยู่ของฉันฉันรู้ดีฉันเกรงว่าจะมีเพียงสองคนในโลกนี้คุณจะพบฉันแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ควรอยู่ในสองคนนี้การหลอกผู้ชายคนนี้ซึ่งมีจิตใจเหมือนปีศาจจริงๆแล้วเดาได้ครึ่งหนึ่งของคำตอบเขาสามารถค้นพบตัวตนของเขาสองคนคนหนึ่งคือฉันอีกคนคืออาจารย์ของเขาฮงจุนคินมูชื่นชมเซเล็กน้อย มารู้ดูเท่เธอพูดว่าคุณไม่สนใจว่าฉันจะหาคุณเจอได้ยังไงคุณคำนวณฉันแล้วและฉันจะแสวงหาข้อตกลงที่ยุติธรรมสำหรับตัวเองโดยธรรมชาติฉันเป็นนักบุญฉันเป็นผู้สูงสุดเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติฉันมีความยิ่งใหญ่ของตัวเองถ้าจะตำหนิก็โทษความอยากอาหารของคุณมากเกินไปจริงๆแล้วความคิดของฉันก็ผุดขึ้นมาพูดว่า ชั่วขณะหนึ่งบรรยากาศควบแน่นจนถึงจุดเยือกแข็งเขินอายและสง่างามพยายามดิ้นรนและเมื่อมีความขัดแย้งการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นดวงตาอันศักดิ์สิทธิ์ของมารูจ้องมองเขาด้วยความโกรธและเทพีคุณธรรมไม่ได้แสดงความอ่อนแอใดๆและจ้องมองไปที่เธออย่างอันตรายทั้งสองกำลังต่อสู้กันด้วยดวงตาแห่งตาศักดิ์สิทธิ์ บทที่หกร้อยห้าสิบสองขอความเมตตาดูเหมือนทั้งสองจะมองหน้ากันแต่ตาทั้งสองข้างมีพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่โดยปกติแล้วพวกมันจะรุ่งโรจน์และดินแดนที่ยาวหลายสิบล้านไมล์จะถูกพังทลายลงจนกลายเป็นซากปรักหักพังและกลายเป็นดินแดนที่ไร้ขน ทั้งสองเผชิญหน้ากันครู่หนึ่งคุณธรรมเทียนซุนคร่ำครวญเตะและก้าวถอยหลังไปเจ็ดหรือแปดก้าวมีเลือดเล็กน้อยไหลออกมาจากมุมปากของเขา เขาพูดด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อย เฉียนมู่ฉินมู่เป็นปีศาจตัวใหญ่ในฐานะครึ่งหนึ่งของสาวกของเขา คุณก็เป็นปีศาจตัวน้อยเช่นกันเสมือนนักบุญซึ่งมีพลังการต่อสู้เทียบได้กับนักบุญที่แท้จริงเช่นฉัน น่าตกใจแต่จริงๆแล้วเชงมูของคุณแข็งแกร่งกว่าฉันซึ่งยากที่จะจินตนาการ สู้ๆตอนนี้เป็นเจ้าที่ยอมรับความพ่ายแพ้ เต็มใจมอบเลือดของปราชญ์และข้าจะทุบตีเจ้าด้วย มารูกล่าวด้วยโอกาสอันไม่มีที่สิ้นสุด เธอยกดาบหินขึ้นมาทันทีโดยอาศัยสมบัตินี้พลังการต่อสู้ของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมาก สมบัติที่มีมาแต่กำเนิดธรรมดาสามารถทำร้ายนักบุญหิงอหยวนได้ และดาบหินที่กลับชาติมาเกิดของขิ้นมูยังคงอยู่เหนือสมบัติที่มีมาแต่กำเนิดธรรมดา ยกดาบหินขึ้นเธอเป็นเหมือนนักปราชญ์ดาบนักฆ่าปีศาจปีศาจและคนทั้งคนก็หวาดกลัวเธอถูกรายล้อมไปด้วยพลังของถนนมากกว่าแปดร้อยสายก่อตัวเป็นสิ่งที่แปลกคาดเดาไม่ได้และผิดปกติศิลปะศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง เขายังตระหนักถึงเส้นทางมากกว่า สี่ร้อย เส้นทางแม้ว่าจำนวนเส้นทางที่เขาตระหนักจะมีเพียงครึ่งหนึ่งของเส้นทางของหมารุ่ยอยู่ก็ตาม แต่เส้นทางเดียวกันนี้ในมือของนักบุญที่แท้จริงสามารถระเบิดได้มากเป็นสองเท่าของนักบุญเสมือน ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์เขย่าโลกสีทั้งโลกเป็นเวลา สิบแปด วัน ตลอด สิบแปด วันแห่งอาณาจักรแห่งสีสัน ทั้งสองมีเวทมนต์คาถาต่อกันและพวกเขาก็สั่นคลอนต่อไป วิธีการของปราชญ์นั้นทรงพลังมากจนน่าเหลือเชื่อ หากนักบุญหิงอหยวนต่อสู้อย่างหนัก มันจะเป็นหายนะสำหรับทั้งโลกที่รกร้างว่างเปล่า หลายร้อยล้านไมล์ในดินแดนสีแดงนั้นง่ายมากสำหรับการต่อสู้ระหว่างนักบุญ การต่อสู้ระหว่างคนทั้งสองคือ สาม ปี เจ็ด หรือ เจ็ดสิบแปด วัน ทั้งสองมีมานาและพลังเหนือธรรมชาติที่ไม่มีที่สิ้นสุด และพลังในร่างกายของพวกเขาก็แทบจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งสองจะไม่ได้รับบาดเจ็บมารูตื่นขึ้นสู่การมีอยู่ของหัวใจแห่งการฆ่า เธอมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์แห่งการฆ่าที่ไม่มีใครเทียบได้ ความเข้าใจเรื่องการฆ่าของเธอนั้นดีกว่าความเข้าใจของเทพผู้มีศีลธรรมซึ่งเป็นนักบุญที่ลำบากในการได้มือสักครั้งในรอบหลายร้อยล้านปี เธอต่อสู้อย่างสิ้นหวังโดยไม่กลัวศีลธรรม พระเจ้าคุณธรรมผู้เกรงกลัวความตายเป็นอย่างมาก ทรงทนุถนอมจิตวิญญาณของพระองค์เองอย่างยิ่ง สู้แบบนี้เทพศีลธรรมเสียเปรียบมาก ในขณะนี้ประมุขสวรรค์แห่งคุณธรรมลอมหายใจอ่อนแอมากมีขนาดเท่าสมัยรุ่งเรืองเท่านั้น ในทางตรงกันข้ามหมารุ่ยอยู่แอละลมหายใจ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของช่วงสูงสุด ใครเข้มแข็งก็อ่อนแอได้ในพริบตา ยิ่งเขาทุบตีเทพีศีลธรรมมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งคำรามด้วยความหวาดกลัวมากขึ้น อาจารย์ท่านอาจารย์ช่วยลูกศิษย์ด้วยผู้หญิงบ้าคนนี้กำลังจะฆ่าฉันเป็นเวลานานมีเสียงที่ทำอะไรไม่ถูกในอากาศ ฉันกับคินดาโอโยมีข้อตกลงกันเราไม่ได้ทะเลาะกันเราแทรกแซงการต่อสู้ของสาวกของเหล่าสาวกมารู้นี้ดูเหมือนคินดาวคุณเป็นศิษย์ที่สอนฉันเข้ามาแทรกแซงเธอเนื่องจากฉันจะเข้าไปแทรกแซงคินดาโอโยก็ลงมือดำเนินการด้วยและฉันจะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ภายในเวลานั้น ความหมายของฮงจุนชัดเจนมากถ้าฉันรับคินมูฉันก็จะเอามันไปด้วยด้วยวิธีนี้คินมูจึงยับยั้งเขามารุยยูยังมีเวลาฆ่าเทพศีลธรรม หลังจากฟังคำพูดของเขาคุณธรรมเทียนซุนแสดงความขมขื่นเล็กน้อยและเขาก็ตื่นตระหนกต่อหน้าความเป็นและความตายมีความหวาดกลัวอย่างมาก ยิ่งน้ำหนักมากคนก็ยิ่งกลัวความตายมากขึ้นเพราะความตายหมายถึงการสูญเสียทุกสิ่งที่คุณได้รับ แม่ได้โปรดหยุดเถอะฉันยอมรับความพ่ายแพ้ฉันยอมรับความพ่ายแพ้เจ้าแม่คุณธรรมตะโกนทันที แต่หมารุ่ยอยู่ที่อยู่ตรงข้ามยังคงไม่เคยได้ยินมาก่อนยังคงกระตุ้นศิลปะศักดิ์สิทธิ์ฆ่าเหลียนเหลียนอีกครั้งและเริ่มโจมตีเขาเทพธิดาคุณธรรมยิ้มอย่างขมขื่นฉันเต็มใจที่จะให้เลือดของนักบุญครึ่งหนึ่งฉันยินดีที่จะให้ ครึ่งเดียวไม่พอฉันต้องการเลือดสองในสามของคุณมารู้จ้องมองเขาด้วยความโกรธในเวลาเดียวกันการโจมตีในมือของเธอยังคงผ่านพ้นไม่ได้ เขาแสดงสีหน้าหวาดกลัวทันทีแต่เขารู้สึกหดหู่มากตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้อย่างหนัก ทั้งสองจะมีอายุมากกว่าสิบหรือแปดปีมารูจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เขาจะถูกฆ่าตาย เขายิ้มอย่างขมขื่นสองในสามคือสองในสามฉันชัดเจนเกินกว่าจะยอมรับความพ่ายแพ้ ในเวลานี้หมารุ่ยอยู่ค่อยๆถอดดาบหินออกดวงตาของเขาหรี่ลงและเขายังคงจ้องมองไปที่คุณธรรมเทียนซุน คุณธรรมเทียนซุนกัดฟันและตัดแขนของเขาทันทีและเริ่มมีเลือดออก แก่นแท้ของเลือดคือแก่นแท้ของชี่และเลือด หลังจากที่เขาปล่อยเลือดแก่นแท้สองในสามออกมาลมหายใจของบุคคลทั้งหมดก็ทรุดลงจนสุดขีด แอละลมหายใจเป็นเพียงกึ่งนักบุญเท่านั้น หมารุ่ยอยู่รีบเก็บเลือดของนักบุญเหล่านั้นทันที และเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อย่ามานับฉันอีกในอนาคตไม่เช่นนั้นฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อฆ่าคุณในครั้งต่อไป เธอไม่หันกลับมามองหลังจากพูดและคนทั้งคนก็กลายเป็นการหลบหนีที่น่าสะพรึงกลัว โดยจากไปเป็นเวลา สามสิบ วันหมารุ่ยอยู่เธอลูบดาบหินเบาๆราวกับกำลังลูบคนรักของเธอแสดงสีหน้ามึนเมาและหมกมุ่นเล็กน้อย เป็นเวลานานที่เธอพูดอย่างช้าๆ อาจารย์ตอนนี้เป็นนักบุญที่สองตะวันตก ได้รับเลือดของซานคิงแล้วขั้นตอนต่อไปคือรับเลือดของชายชราหงจุนหรือไม่ คิงมูถอนหายใจและพูดว่า คุณคิดดีแล้วแต่คุณจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ของฮงจุนในทั้งสามคนถ้าเขาใช้วิธีต้องห้ามเขาสามารถฆ่าคุณได้ด้วยลมหายใจของเขา บทที่ หกร้อยห้าสิบสาม สุดยอดสมบัติแห่งความโกลาหล ฮงจุนแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ หมารุ่ยูถามเธอมีน้ำเสียงที่ไม่มั่นใจมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอได้เอาชนะนักบุญที่แท้จริงทั้งสามของลัทธิเต๋า ลิงเบาเทียนซุนและโมเรลเทียนซุนอย่างต่อเนื่องดังนั้นเธอจึงไม่รู้สึกเกรงกลัวต่อนักบุญผู้โด่งดังเหล่านี้ เธอกลับมีความมั่นใจในตัวเองอย่างมาก ฮงจุนคือการดำรงอยู่ของฉันในระดับเดียวกัน แม้แต่ฉันเองมันก็แข็งแกร่งกว่าเขาในด้านเทคนิคการโจมตีเท่านั้น ในแง่อื่นฉันอาจไม่สามารถเอาชนะเขาได้ คิงมิวแมนกล่าวอย่างเคร่งขรึม เขาเป็นข้อห้ามและเขาไม่ใส่ใจกับน้ำท่วมที่ไม่มีที่สิ้นสุด และแม้แต่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกอารยะนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกน้ำท่วม ข้อห้ามหมายถึงไม่มีข้อห้ามเขามีกำลังที่จะไม่มีสิ่งต้องห้าม แต่มันเป็นข้อห้ามอีกประการหนึ่งที่ทำให้เขากลัวจริงๆ ฮงจุนก็เป็นข้อห้ามในระดับเดียวกับเขาเช่นกัน เขารู้ว่าข้อห้ามนั้นแย่มากดังนั้นเขาจึงไม่ดูถูกฮองจุนต่ำไป แต่ได้รับการยอมรับจากฮองจุนเป็นอย่างดี คิงมูใน เอส เอช ไอ เจียนเขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า คุณไม่สงสัยเกี่ยวกับตัวตนของฉันตลอดเวลาเหรอ ตอนนี้คุณได้กลายเป็นพลังเหนือธรรมชาติแล้ว และฉันก็มาถึงจุดนี้แล้วฉันจะไม่ซ่อนตัวจากคุณ จริงๆแล้วฉันไม่ใช่ดาบหินแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากความโกลาหล ฉันชื่อคิงมูและเป็นหนึ่งในเจ็ดนักบุญหุนหยวนในหงหวง เพียงชาติที่แล้วของฉันมีปัญหาบางอย่าง วิญญาณของฉันจึงออกจากกลางเดินทางผ่านถิ่นทุรกันดารและในที่สุดก็เลือกที่จะเกิดใหม่เป็นดาบหินนี้ ฉันเลือกคุณเป็นทาสดาบในอดีตนั่นคือคุณปลุกให้ตื่นขึ้นข้าหัวใจฉันคิดว่าด้วยความช่วยเหลือของคุณช่วยฉันอัปเกรดให้เสร็จสมบูรณ์ ปรากฏว่าเป็นเช่นนั้นเจ้าของชื่อคิงมูและเขาก็เป็นนักบุญด้วยแต่ฉันไม่เคยได้ยินชื่อปรมาจารย์เลย มารูกล่าวด้วยความประหลาดใจ นักบุญอีกหกร้อยหยวนที่เหลือต่างก็มีชื่อเสียง เช่นเลกูเนอร์ซึ่งมองข้ามการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แต่เจ้านายของเธอซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่หยั่งรู้ได้มากที่สุดในบรรดานักบุญนั้นไม่มีชื่อเสียงเลย คิงมูกระซิบ ฉันไม่ชอบชื่อปลอมเหล่านั้นฉันไม่ต้องการให้คนอื่นเรียกฉันด้วยชื่อของฉันด้วยซ้ำ บรรพบุรุษและแม่มดทั้งสิบสองคนของตระกูล ดับเบิลยู ไทจุนจักรพรรดิแห่งเผ่าปีศาจซานคิงและนักบุญคนที่สองของตะวันตกเรียกฉันว่าผู้อาวุโสฉินแทนชื่อของฉัน แค่รู้ว่าชื่อของฉันถูกเรียกฉันก็สัมผัสได้ว่ามันไม่เป็นผลดีต่อพวกเขา ในที่สุดปริศนาที่คาใจเทอมากว่าหนึ่งแสนปีก็คลี่คลายแล้วหัวใจของเธอซับซ้อนและพูดไม่ออก และเธอก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมาสักพักแล้ว สาวน้อยตามฉันมา ว่าจะไปที่ไหน ไปดูร่างกายของฉันซึ่งเป็นร่างกายของชาติก่อน ประมาณสิบปีต่อมาหมาลู่อยู่เดินทางไกลและในที่สุดก็มาถึงจุดสิ้นสุดของน้ำท่วม ก่อนที่จะมาที่เทียนจู้ที่ด้านหน้าของเทียนจูเมฆยังคงค้างอยู่มีพลังลึกลับขับไล่ทุกสิ่งแม้แต่ความศักดิ์สิทธิ์เสมือนยังก้าวไปข้างหน้าอำนาจนี้ เมื่อเผชิญกับพลังนี้มารูจึงสามารถเคลื่อนไหวได้ช้าๆและดิ้นรนมากขึ้นเรื่อยๆเธอใช้พลังทั้งหมดของเธอและแสดงศิลปะศักดิ์สิทธิ์ที่มีมนต์ขลังต่างๆประมาณครึ่งเดือนต่อมาเธอเห็นอาคารสูงตระหง่านให้ความรู้สึกถึงขีดจำกัดและสะท้อนกับเส้นทางสามพันแห่งสวรรค์และโลกที่บรรจุพลังงานอันน่าสยดสยองไว้ ร่างกายนี้เป็นชาติก่อนของคิงมูในเวลานั้นเขาใช้วิธีการต้องห้ามและวิธีการพิเศษในการตัดสินใจชีวิตใหม่ของฉันในฐานะนักบุญ เมื่อเขาได้รับการชำระล้างแล้ว เขาก็ครอบครองร่างกายระดับเสาศักดิ์สิทธิ์กายอันศักดิ์สิทธิ์แห่งธรรมหมื่นธรรมนี้ประกอบด้วยหนทาง สามพัน หนทาง และเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์หมื่นประการซึ่งถึงจุดสุดยอดของนักบุญ อย่างไรก็ตามผู้มีอำนาจของเขาได้คัดเลือกการปราบปรามร่วมกันของมิงเตียนเฮเวนลี่ดาวและฮงหวงวิวร่างกายของเขาก้าวไปข้างหน้าและมีการต่อต้านอย่างมาก ความต้านทานเหล่านี้ก่อตัวขึ้นจริงๆแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด และโซ่ธรรมดาก็ล็อกร่างของเขาไว้ที่นี่ นี่คือร่างกายของอาจารย์เหรอมันแข็งแกร่งเกินไปมันแข็งแกร่งกว่าฉันมากกว่าหนึ่งระดับแม้แต่ลมหายใจของซานคิงและนักบุญสองคนทางตะวันตกเมื่อเปรียบเทียบกับอาจารย์ก็ยังน้อยมากฉันมีลางสังหรณ์ว่าเนื้อของอาจารย์นั้นต่อยสามารถเอาชนะนักบุญธรรมดาธรรมดาได้หมารุ่ยยู่พูดกับตัวเองด้วยความตกตะลึง คิงมูใน เอส เอช ไอ เจียนก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันเมื่อเขาเห็นร่างของตัวเองอีกครั้งเขาพูดทันทีฉันจะกลับคืนสู่ร่างในอีกสักครู่และบังคับเลือดบางส่วนในร่างกายให้เทร่างดาบหินของข้าร่างดาบหินของข้าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้าย มารูพยักหน้าและถือดาบหินวิญญาณของคิงมูบินตรงจากดาบหินและกลับมาสู่ร่างของเขาอีกครั้งหลังจากที่เขากลับมาสู่ร่างกายแล้วเขาก็รู้สึกอยู่ยงคงกระพัน ในไม่ช้าเขาก็ตั้งสติและบังคับเลือดของนักบุญในร่างกายของเขาออกมาเลือดอสุจิของเขาเหมือนน้ำตกที่มีน้ำเลือดไหลลงมาตั้งแต่เก้าวันสเปิร์มและเลือดไหลออกมามารูกระตุ้นดาบหินและระดับเสียงก็เพิ่มสูงขึ้นหลายพันครั้ง เลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกปล่อยให้ดาบหินดูดซับอย่างตะกละตะกลามเมื่อนับเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ของคิงมูเอง เอส เอช ไอ เจียนได้ดึงเลือดของปราชญ์ที่แตกต่างกันหกชนิดและทันใดนั้นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพก็เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งลมหายใจของดาบหินพุ่งขึ้นและเปลี่ยนแปลงพร้อมกับลมหายใจแห่งสมบัติอันวุ่นวาย สมบัติเคออสเป็นระดับสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงน้ำท่วมและมีสมบัติเคออสน้อยกว่าสิบชิ้นในน้ำท่วมทั้งหมดดาบหินยังได้รับการเลื่อนระดับเป็นสมบัติแห่งความโกลาหลในขณะนี้แอละลมหายใจยังคงระเบิดอยู่ลมหายใจนั้นแข็งแกร่งกว่าสมบัติแห่งความโกลาหลทั่วไปมาก เก้าวันต่อมาดาบหินเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายและกลายเป็นสมบัติแห่งความโกลาหลขั้นสูงสุดอันดับของเขาอยู่ในอันดับต้นๆและสุดขั้วที่สุดในบรรดาสมบัติแห่งความโกลาหลทั้งหมด บทที่หกร้อยห้าสิบสี่คืนให้คุณในขณะนี้มารูอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาเป็นเวลากว่าหนึ่งแสนปีแล้วที่เทอามาพร้อมกับดาบหินนี้เธอทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงคุณภาพของดาบหินมาเป็นเวลานานในที่สุดการทำงานหนักกว่าหนึ่งแสนปีก็เป็นจริงในที่สุด คิงมูผู้ควบคุมร่างกายพูดเสียงดังสาวน้อยคุณกระตุ้นให้ดาบตัดโซ่ปกติบนร่างกายของฉันออกเพื่อให้ร่างกายของฉันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ การสังหารครั้งที่สามร้อยหกสิบโจเทียนเสร็จสิ้นแล้ว หมาหอยู่อยู่กระซิบว่าสไตล์นี้เป็นกลอุบายครั้งที่สามร้อยหกสิบของเธอในการฆ่าดาบเมื่อเธอฝึกฝนตนเองการเคลื่อนไหวสามร้อยหกสิบดูเหมือนจะมากมายจริงๆแล้วสำหรับการดำรงอยู่ของเธอที่มีอายุมากกว่าหนึ่งแสนปีเธอได้ทำให้กลอุบายมากมายง่ายขึ้น ชั่วระยะเวลาหนึ่งเสียงของเฉียงเฉียงได้รับความนิยมอย่างมาก ห่วงโซ่ของโซ่ธรรมดาค่อยๆพังทลายลง ห่วงโซ่กฎคือการสำแดงที่สำคัญของกฎเกณฑ์ของโลก มันแสดงถึงกฎของสวรรค์และโลกในระดับหนึ่ง สมบัติแห่งความโกลาหลแต่มีเคออสเวย์อยู่นั้นเป็นสมบัติขั้นสูงสุด หลังจากที่ห่วงโซ่กฎถูกทำลายอำนาจของกฎต้องการที่จะซ่อมแซมตัวเอง แต่ถนนต่างๆที่บรรจุอยู่ในดาบหินด้วยลมหายใจแห่งการทำลายล้างขัดขวางการซ่อมแซม หลายปีที่ผ่านมาวิญญาณของคิงมูอาศัยอยู่ในดาบหินเขาไม่สามารถอยู่เฉยได้เมื่อหมาหอยู่อยู่ฝึกซ้อมฟ้านวูจิก็สลักเส้นทาง สามพัน เส้นที่เขาตระหนักได้อย่างถี่ถ้วน เต๋าเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้อธิบายไม่ได้อธิบายไม่ได้และอธิบายไม่ได้สิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติของสวรรค์และโลกแม้ว่าเขาจะเป็นนักบุญหิงอหยวนตัวจริงแต่เขาก็ตระหนักถึงเส้นทางนี้และเขาไม่สามารถบันทึกสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีต่างๆเช่นคำและภาษา ตั้งแต่สมัยโบราณซานเคียนอเวนิวอาศัยการสั่งสมและความเข้าใจในตัวเองและไม่มีใครสามารถสอนด้วยการเป็นตัวอย่างได้แต่คิงมูฝ่าฝืนกฎเหล็กนี้เขาเกิดมาเป็นสิ่งต้องห้ามเพื่อทำลายสิ่งที่เรียกว่ากฎเหล็ก ไม่มีข้อห้ามสำหรับข้อห้ามดังนั้นคิงมูจึงนั่งลงพร้อมกับงานบุกเบิกที่ไม่เคยมีมาก่อนและจารึกเส้นทางสามพันแห่งในโลกด้วยดาบหินและเส้นทางเหล่านี้ก็ไม่กระจัดกระจายและเป็นอิสระ ในทางกลับกันฉินมู่กลับใช้ดาบท่ามกลางถนน สามพัน สายเป็นแกนกลางและเป็นที่หนึ่งจากการปรากฏตัวถนนอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เส้นทางถูกใช้เป็นเส้นทางเสริมเพื่อแสดงภาพถนนรวม สิ่งที่เรียกว่าโดเมนเต๋าหมายถึงอาเรหรือวิธีการแสดงออกอื่นๆโดยมีอเวนิวเป็นแกนหลักการใช้ทักษะลัทธิเต๋าอย่างชาญฉลาดของคิงมูผสมผสานกับ ทรีเทาซันอเวนิวถนนที่รวมกันเป็นเหมือนกองทัพที่มีระเบียบวินัยถนนอื่นไมยมกเป็นทหารและเคนโดเป็นนายพล ด้วยถนน สามพัน สายระดับของเขาเองคือระดับสูงสุดของความสับสนวุ่นวายทำให้เขามีเสน่ห์ของสมบัติต้องห้าม เป็นเวลานานที่ทักษะดาบของมารูยังคงดำเนินต่อไปและดาบหินก็ระเบิดด้วยพลังต้องห้ามเช่นกันในที่สุดโซ่ธรรมดาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเส้นก็ขาดหมด เป็นเวลากว่าหมื่นปีแล้วในที่สุดร่างกายของเสาศักดิ์สิทธิ์ของฉันก็กลับคืนสู่อิสรภาพคิงมูกล่าวขณะขยับร่างของเสาศักดิ์สิทธิ์ เขาก้าวออกจากขั้นตอนนี้และน้ำท่วมส่วนใหญ่ก็มีแรงกระแทกขนาดต่างๆกัน ถ้าเขาไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ทุกย่างก้าวน้ำท่วมส่วนใหญ่จะสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว และหมารุ่ยหยูก็ถือดาบหินไว้ในมือแล้วจ้องมองไปที่ฉินมู่อย่างมั่นคงโดยไม่ละสายตาแม้แต่จะกระพริบตา คิงมูพูดด้วยรอยยิ้มสาวน้อยคุณคิดอย่างไรกับฉัน สไตล์ของอาจารย์ทำให้คุณหลงไหลหรือไม่ก่อนที่เจ้าภาพจะบอกว่าตนเป็นผู้ชายที่สวยคนแรกในโลกก็คิดว่าเป็นการหลงตัวเองของเจ้าภาพตอนนี้เห็นเทพเจ้าภาพแล้วอยากจะเข้าใจว่าเป็นเพียงคำพูดสุภาพของเจ้าภาพเท่านั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเทียบได้กับหนึ่งในสองหมารุ่ยอยู่พูดอย่างจริงจัง หลังจากได้ยินสิ่งนี้คิงมูไม่เพียงแต่ยิ้มเท่านั้นเขากล่าวสาวน้อยมานานกว่าหมื่นปีแล้วคุณเป็นคนแรกที่พูดเรื่องแบบนี้ที่จริงแล้วรูปร่างหน้าตาไม่มีความหมายต่อการดำรงอยู่ของฉัน เทพและปีศาจที่ด้อยกว่าบางคนล้วนคุ้นเคยกับศิลปะแห่งการเปลี่ยนแปลงฉันเริ่มต้นเมื่อยังเป็นเด็กและเริ่มการเดินทางเพื่อฝึกฝนนอกจากนี้ยังเป็นความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตธรรมดาด้วยการปรับปรุงการฝึกฝนสู่อาณาจักรรูปลักษณ์และอารมณ์ของฉันไม่ได้เปลี่ยนมากี่รอบแล้วลืมไปเลยว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงพอถึงระดับก็ไม่สนใจรูปร่างหน้าตาของตัวเองเลย หลังจากได้ยินสิ่งนี้หมารุ่ยยูก็ไตร่ตรองแล้วก็แสดงความเข้าใจเล็กน้อย จากนั้นทั้งสองก็ตกอยู่ในความเงียบกว่าหนึ่งแสนปีขององค์การอยู่ร่วมกันทำให้ทั้งสองรู้สึกอบอุ่นแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรสักคำเป็นเวลาร้อยปีแต่กลับมีอีกฝ่ายอยู่ในห้อง เป็นเวลานานคิงมูเหลือบมองมารูและดูเหมือนจะได้ทำการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งสำคัญ เขาพูดช้าๆว่า สาวน้อยเป็นเวลากว่าหมื่นปีที่ข้ารับเจ้าเป็นทาสดาบ ต้องใช้มือของเจ้ายอกร่างดาบหินของข้าขึ้นสู่สมบัติอันวุ่นวาย ตอนนี้ภารกิจของเจ้าเสร็จสิ้นแล้ว ข้าควรให้อิสระแก่ท่านด้วย หลังจากนั้นคิงมูใช้พลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ของเขาเพื่อปลดปล่อยความสัมพันธ์ระหว่าง เอส เอช ไอ เจียนและมารูการเชื่อมต่อนี้มาจากสัญญาหลักผู้รับใช้ หลังจากนั้นไม่นานความสัมพันธ์ระหว่างมารูและ เอส เอช ไอ เจียนก็หายไปโดยสิ้นเชิงไม่มีความรู้สึกถึงความเชื่อมโยงทางสายเลือดระหว่างพวกเขาอีกต่อไป ในขณะนี้มารูได้รับอิสรภาพกลับคืนมาและไม่ใช่ทาสดาบอีกต่อไป แต่เธอไม่มีความสุขเลยสักนิดแต่เธออยู่ในภาวะมึนงงเธอตกตะลึงและความคิดของเธอก็ลอยล่องแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ก็ตาม คิงมูมองเธอด้วยอารมณ์แล้วพูดว่าสาวน้อยจากนี้ไปฉันจะไม่เป็นเจ้านายของคุณอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องตามฉันมาคุณมีชีวิตของตัวเองมีอนาคตของคุณเองและเพลิดเพลินไปกับอิสรภาพรสชาติของมัน